วิธีประกอบอินเวอร์เตอร์หาปลาใช้งานเองนะครับ สวัสดีครับ ผมเล็บพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ก็จะมาประกอบอินเวอร์เตอร์หาปลาใช้งานเองนะ ก็เครื่องช็อตขึ้นปลานะครับ มีหม้อแปลงนะครับ กล่องใส่หม้อแปลง R นะฮะ ตัวต้านทาน หนึ่งร้อยห้าสิบ โอห์มนะครับ ประมาณหนึ่ง ประมาณหนึ่งวัตต์นะฮะ ตัวใหญ่เหมือนกันนะครับ แล้วก็มี C เก็บบรรจุนะฮะ ไอซิงค์สายไฟนะครับ อันนี้ไฟปรับไฟกับไฟขาออกนะฮะ ทรานซิสเตอร์ที่ผมใช้นะครับ ก็ใช้อยู่สอง สองตัวนี้นะครับ ตัวแรกก็คือ B แปดหนึ่งเจ็ด จะเป็นชนิด พี เอ็น พี นะฮะ ตัวที่สองก็ D เจ็ดหนึ่งแปด นะครับ ก็ชนิด เอ็น พี เอ็น นะครับ ปกติผมจะใช้ D หนึ่งศูนย์สี่เจ็ด นะครับ แต่อันนี้ไม่มีก็เอาตัวนี้แทนได้นะครับ โอเคฮะ ก็ใช้อยู่สองตัวนี้นะฮะ ใช้แค่สองตัวก็พอแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะใส่สายก่อนนะครับ อันนี้ก็จะมีเขียนบอกนะฮะที่กล่องนะครับ แบบนี้นะฮะ ก็สายที่ผมใช้ก็จะเป็นสายสองเส้นคู่แบบนี้นะครับ ก็จะตัดเส้นหนึ่งก่อน เส้นเดียวนะฮะ สายสั้นเนี่ยก็จะเป็นไฟคีบแบตนะครับ ส่วนสายยาวก็ทำเป็นสวิตช์นะครับ ก็โอเคครับ ทำกันครับ ตอนนี้ผมก็ใส่สายเสร็จแล้วนะ ก็สายสีเส้นยาวนะฮะ ก็จะทำเป็นสวิตช์สายสีแดงดำก็ออกจากแบตนะครับ คีบแบต อันนี้เป็นสายไฟออกขั้วบวกนะฮะ อันนี้สายสีดำก็ขั้วลบนะฮะ อ่าเนี่ยจะคีบแบต ออกจากคีบแบตสำหรับไฟเข้านะครับ แบตนี่ครับเป็นสวิตช์นะครับ อันนี้ผมก็ใส่ไปด้วยนะครับ ก็เป็นขาไฟออกนะ ถ้าใส่ไปเรียบร้อย มีสวิตช์กับปลั๊กนะฮะ ร้อยสิบ สองร้อยยี่สิบ ก็จริงๆมันไม่ถึงนะ นะขั้นตอนแรกก็ผมก็จะใส่หม้อแปลงก่อนนะครับ นี่จะใส่แบบนี้เลยนะฮะ ก็โอเคครับ ทำกันครับ ตอนนี้ก็ทำเสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปครับ
ก็ใส่สายนะฮะสายก็จะเป็นแบบนี้ก็จะมีอยู่เหลืออยู่สองสายนะครับ อันนี้เป็นสายขั้วบวกนะฮะเป็นสายสวิตช์สวิตช์อย่างนี้นะสายยาว ส่วนนี้ก็ขั้วลบนะครับ ก็ขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมก็จะมายึด heatsink นะฮะ heatsink ตรงนี้นะครับ เจาะยึดก็ได้นะครับ แล้วแต่ใครถนัด ว่าจะเจาะแบบไหนจะเจาะแบบนี้ก็สามารถทำได้นะครับ เจาะแบบนี้ก็ทำได้นะฮะ แล้วแต่ใครจะวางนะครับว่าจะวางอยู่ในรูปแบบแบบไหนนะครับ ของผมก็อาจจะอยู่ในรูปแบบนี้หรือแบบนี้ก็แล้วแต่เลยนะฮะว่าจะแบบไหนจะดีกว่านะครับ ก็ส่วนแผงวงจรเนี่ยนะครับ ผมอาจจะปล่อยลอยไว้ หรือถอดเอาแค่ อาร์ สองตัวนะฮะ ก็ แต่ดูมองมองดูแล้วผมก็ตั้งใจก็จะเอาแบบนี้นะครับ จะวางแบบนี้นะครับผมก็เจาะยึดก่อนยึดข้างในนะฮะเจาะยึดเลย นะ ไม่ใช้น็อต อ่าน็อตหัวสว่านน็อตเจาะเหล็ก ยึดข้างใต้ขึ้นมาครับ ก็รูปร่างก็จะเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมยึดทำก่อนนะครับ
โอเค
ก็ผมได้ทำการอ่ายึดยึดซิงค์เสร็จแล้วนะฮะขั้นตอนต่อไปก็คือใส่ ตัวนี้นะฮะมิเตอร์นะครับ ก็จะใส่รูปร่างนี้ ส่วนเส้นนี้ก็จะเป็นทำเป็นไฟเข้านะฮะเป็นไฟเข้า ส่วนนี้เป็นไฟออกนะครับ ไฟออกเข้าทรานซิสเตอร์ขา E นะครับเป็นไฟขั้วลบนะอันนี้ ตรงนี้ผมก็จะจ้ำลงไปตรงนี้นะครับ ก็ดูอีกทีนึงว่าวงจรเนี่ยผมจะไว้ตรงไหนนะครับ ดีนะครับ ก็ต้องลองดูก่อนนะครับว่าต้องไว้ตรงไหนนะฮะ ก็ พอยึดเสร็จแล้วผมอาจจะ จ้ำไฟลงขั้วนี้นะครับลงตรงนี้ลงขา E นะครับ ดี หนึ่งแปด นะครับ ผมก็จะใส่อย่างนี้ ดี เจ็ดหนึ่งแปด นะครับก็จะใส่รูปร่างแบบนี้ก็เดี๋ยวผมเจาะยึด อ่าทรานซิสเตอร์ใส่สองตัวก็ได้กี่ตัวก็ได้แต่ผมใส่หนึ่งตัวนะครับ กินพื้นที่ไม่มากนะฮะก็ เมื่อทำเสร็จแล้วผมก็จะปอกสายมาใส่ตรงนี้ขา E นะตามที่บอกไว้ก็ เดี๋ยวผมทำก่อนนะครับ
โอเค
โอเคนะฮะ ตอนนี้ผมก็ได้ใส่ทรานซิสเตอร์เป็นที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หนึ่งตัวสองตัวก็ใส่ได้นะครับจะใส่สามตัวสี่ตัวแล้วแต่เลยนะแต่ผมใส่แค่นี้นะฮะ ก็อันนี้ ตามที่บอกไว้ข้างต้นนะฮะก็ ใส่เรียบร้อยแล้วเป็นขา E นะฮะ ส่วนแผงวงจรเนี่ยผมก็จะ วางไว้แถวนี้นะครับ เจาะยึดนะครับเจาะแล้วก็ยึดไปเลย อยู่ประมาณนี้รูปรูปแบบประมาณนี้ นะครับ อยู่แบบนี้ส่วนตรงนี้ผมอาจจะตัดออกนะเพราะผมไม่ใช้นะครับ ก็ทรานซิสเตอร์อีกตัวหนึ่งนะครับผมก็จะปล่อยลอยเป็นตัวไดเป็นตัวนี้นะครับ อ่าเรียกว่าไดหรือเปล่าก็ไม่รู้มันจะ พอทำงานเนี่ยความร้อนก็ไม่เยอะเท่ากับตัวนี้นะครับ ก็ผมอาจจะตัดนะฮะบางส่วนออกนะครับ ตัดบางส่วนออกก็ผมก็ เริ่มทำก่อนนะครับ อยู่แบบนี้นะครับแล้วก็ยิงน็อตไปเลยนะครับ ก็เดี๋ยวทำก่อนนะครับ เมื่อทำเสร็จแล้วนะครับทรานซิสเตอร์ตัวไดเนี่ยผมก็จะปล่อยลอยตามที่บอกไว้นะฮะ ก็เพื่อนๆเห็นชัดหรือเปล่าครับก็เดี๋ยวผมซูมไปใกล้ๆหน่อยนะฮะก็แบบนี้นะฮะ ขา ขา E ของทรานซิสเตอร์ B แปดหนึ่งเจ็ด หรือชนิด PNP นะครับ ขา E PNP เข้าหาขา C ของ NPN ขา C หาขา B ก็สลับกันแบบนี้นะฮะ ก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ นี่ นี่ครับคือส่วนไดโอดสองตัวนี้เราไม่ได้ใช้นะฮะ ขั้นตอนต่อไปเนี่ยก็คือ จับสายนี้กับสายนี้นะครับ มารวมกันนะฮะแล้วก็ต่อเข้า R ขาหนึ่งนะฮะ ส่วนวงจรเดี๋ยวผมก็เขียนเขียนบอกนะครับทีหลังนะฮะ แบบนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวผมก็จะ เชื่อมต่อกันแบบนี้นะครับตัวนี้ ไม่ใช่วงจรของมันนะผมก็จะอาอาจจะให้เดินกันนะ ก็เดี๋ยวทำให้ก่อนนะครับทำก่อนครับ ก็จะเห็นกันว่าที่ผมทำแบบไหนบ้างนะก็โอเคครับ เมื่อต่อเสร็จแล้วก็จะได้รูปร่างแบบนี้นะฮะ อันนี้คือคือเนี่ยสายขั้วลบนะครับเข้าขั้วลบออกมาขาหาขา E นะ ส่วนสายเหลืองๆเนี่ย ตรงนี้มันไม่ถึงนะครับ มันไม่ถึงนะผมก็ต้องต่อสายมาสุดตรงนี้ขาเนี่ยถึงนะ ก็จะลองก่อนว่า ลองต่อก่อนว่าใช้งานได้ไหมอะไรยังไงนะฮะก็ ผมต่อก่อนนะครับ เดี๋ยวก็มาบอกอีกทีนึงนะครับ ครับเปิดต่อเสร็จแล้วนะฮะก็ถ้าเสียบปลั๊กเนี่ยก็ยังใช้งานไม่ได้เหลือขั้วนึงครับคือขั้วบวกนะ ไปขั้วบวกนะก็เนี่ยครับจ้ำตรงนี้ขั้วนี้ขั้วบวกแล้วก็จ้ำตรงนี้มาหาขา สี่นะครับ มาขาสี่ นะครับ จ้ำขั้วบวกนี้มาหาขาสี่แล้วก็อันนี้ใส่นะครับ ก็ผมทำก่อนนะครับ พอทำเสร็จแล้วก็จะมาลองเทสกันครับโอเคครับตอนนี้ผมก็ประกอบเก็บประกอบสายเสร็จเรียบร้อยนะครับนี่ครับขั้วบวกนะไปหาขา C นะครับ ขา C แล้วก็วิ่งมาหาขั้วลบนะครับเพื่อเลี้ยง R ตัวนี้นะครับ ไปครบ ลบอันนี้ตรงกลางนะเลี้ยงนะ ก็ขั้นตอนต่อไปคือเทสนะครับวงจรว่ามันใช้งานได้หรือเปล่านะครับก็เดี๋ยวเอาแบตเตอรี่ขึ้นมาครับ แบตเตอรี่ขึ้นมานะฮะ อ่าแบตเตอรี่ขึ้นมานะครับ เสียบไปเลยนะฮะ ลบนะครับ ขั้วบวกนะครับก็ส่วนตรงนี้ก็คือสวิตช์ ก็ถ้าเพื่อนๆกดแล้วนะฮะ ปุ๊บเนี่ยมีเสียงไฟแลบ แบบนี้นะครับ มีเสียงแบบนี้กดไม่ติดนะฮะ เพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะว่าต่อผิดหรือเปล่านะครับ เพื่อนๆก็จะ ลองสลับสายดูก่อนนะฮะ เนี่ยสองเส้นเนี้ยนะฮะเอาเส้นนี้มาไว้ตรงขา B นะครับ ส่วนขาเส้นนี้นะครับ เส้นนี้มาหาขานี้ส่วนเส้นนี้เข้าหา R นะฮะก็ผมสลับเลยนะ อ่ะ ก็ผมสลับก่อนนะครับอันนี้ก็ขั้วไม่ต้องออกนะฮะไม่ต้องออกนะครับ โอเคฮะตัวนี้ผมก็สลับนะครับตัวนี้มาไว้ตรงนี้นะฮะตัวนี้ก็จิ้มไปตรงนี้นะครับ โอเค ครับแล้วก็แบบนี้นะฮะ โอเคเมื่อสลับแล้วนะครับ ผมจะลองกดใหม่อีกรอบหนึ่งครับ อ่าเพื่อนๆก็จะได้ยินเสียงนะครับ อ่าสลับสายดูถ้าต่อวงจรตามนี้นะครับก็บางทีต่อตรงนี้ สลับกันมันก็ไม่ติดนะฮะก็ลองสลับกันดูก่อนนะฮะ ตอนนี้ก็ใช้งานได้นะครับ ก็ตามที่ผมบอกนะฮะนะครับเพราะว่าต้นคลิปหรือเปล่านะเส้นสายเส้นนี้ต้องเป็นศูนย์โวลต์นะครับ ผมก็จะเช็คเช็คด้วยการเอาเอา ตัวนี้เช็คนะฮะก็เดี๋ยวเช็คก่อนนะฮะ ไม่ดังนะครับ แล้วก็กดตัวนี้อ่ะดังนะฮะ สองร้อยยี่สิบอ่ะดังโอเคครับ เป็นการผ่านนะฮะ ตอนนี้ครับผมจะใส่ไดโอดนะครับ อ่าผมจะลองใส่ตัวหนึ่งก่อนนะครับ เอาตัวนี้เป็นสายเนี่ยอ่าร่วง ผมผมจะตั้งแบบนี้ ชับลงนะฮะ ไดโอดนะฮะ จริงผมชอบใช้ อา หนึ่ง เอ็น ห้าสี่ศูนย์แปด นะครับแต่นี้มันไม่มีอันนี้แทนไปก่อนนะฮะ ก็จะใส่เข้าไปแบบนี้เดี๋ยวผมก็ใส่ให้ดูก่อนนะครับ
โอเค
อ่าตอนนี้ผมได้ใส่ไดโอดไปแล้วนะครับตัวหนึ่งนะครับ ไอ้ที่มี ที่มี เนี่ยฮะที่มีขีด สีดำๆเนี่ยนะครับ สีขาวๆเนี่ย ตั้งไว้แบบนี้นะ แบบนี้นะครับ ส่วนสายเส้นนี้นะครับคว่ำลงแบบนี้นะครับ อ่าโอเคเดี๋ยวผมก็ใส่คว่ำลงนะฮะ ผมใส่เลยนะฮะไม่ต้องสต็อปอะไรทั้งนั้นนะครับ อย่างนี้นะครับ โอเคครับแล้วก็ใส่แบบนี้เลย เมื่อกี้แบบนี้นะฮะตอนนี้ก็ได้ละนะครับ ให้ถึงหรือเปล่าถ้าถึงก็เอาสายเหลืองออกนะฮะ ก็บักกี้ไปแบบนี้ พยายามบักกี้ให้แน่นหนาหน่อยนะครับ พอเราก็ใช้งานนะฮะเน้นใช้งาน โอเคครับตอนนี้ก็ได้แล้วนะฮะเสร็จแล้วส่วนตัวนี้นะฮะ ออกนะครับ แล้วตรงนี้เดี๋ยวผมก็บักกีนะครับให้เสร็จเรียบร้อยนะฮะโอเคครับ นี่ครับบักกีเดี๋ยวผมบักกีนะฮะ แล้วก็ เมื่อบักกีเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปเนี่ย ผมก็จะไล่สายนะครับอันนี้เป็นสายกราว กราวศูนย์โวลต์ศูนย์โวลต์ก็ไว้ตรงนี้เลยนะฮะ ข้างบนริมสุดนะศูนย์โวลต์ เอาไว้ไว้ช่วงนี้นะฮะ ส่วนหนึ่งร้อยสิบเนี่ยผมไว้ริมนี้นะฮะต่อต่อรวมกันนะครับสองร้อยสิบไว้ริมนู้นตรงกลางไว้ขาออกนะฮะ โอเคเนาะโอเคแบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวประกอบและต่อให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับก็เดี๋ยวมาดูรายละเอียด เพิ่มเติมนะครับพร้อมกับพร้อมๆกันนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ประกอบเสร็จแล้วใส่สายออกเรียบร้อยแล้วนะฮะก็ ขั้นตอนต่อไปก็จะมาลองนะฮะทดลองครับ นี่นะฮะ รูปร่างจะแบบนี้นะครับ เห็นชัดหรือเปล่าครับ อ่ะโอเคฮะ ก็ยังไม่ได้ใส่ C นะใส่ C คว่ำตรงนี้นะครับ C ตัวนี้จำเป็นมากนะครับ ถ้ามี C ตัวนี้เราไม่ใส่ตัวนี้เนี่ยไฟจะค้างอยู่ที่ C นะฮะทำให้แบบเราไปโดนปุ๊บตกเลยฮะผมเคยแล้วนะฮะ ต้องใส่นะฮะ ใส่เทสปุ๊บ ก็ผมจะก็กดสวิตช์ดูนะครับ เสียงดีมากเลยนะฮะ ก็ตอนนี้ผมอยากรู้ว่าไฟมันแรงขนาดไหนด้วยนะฮะ ก็ นี่ฮะ ไฟไม่แรงมากครับ ไฟไม่แรงนะฮะ ตอนนี้ไฟยังไม่แรงนะครับ โอเคครับไฟยังไม่แรงนะฮะ ก็เมื่อเดี๋ยวผมใส่ C นะครับก็มาดูอีกทีหนึ่งว่าไฟจะแรงหรือเปล่านะครับก็ ใส่เสร็จก่อนนะครับ ก็โอเคตอนนี้ผมได้ใส่ C เสร็จเรียบร้อยสองตัวตามที่บอกไว้นะฮะก็ผมจะมาลองเทสไฟว่ามันจะแรงหรือเปล่าแรงขึ้นหรือเปล่านะ นะฮะ นะ โอ้แล้วแรงขึ้นฮะ ร้อยสิบนะฮะ แรงขึ้นนิดหน่อยนะฮะสองร้อยยี่สิบ อ่ะผมก็จะมาดูไฟออกครับไฟออกจากฐานเนี่ยเท่าไหร่กันแน่นะฮะก็ เอามิเตอร์ วัดนะครับเช็คว่าไฟมันออกเท่าไหร่ได้ไฟเท่าไหร่ นะครับมิเตอร์เข็มนะฮะ ผมก็จะมาวัดดูนะฮะก็ ตั้งว่าตั้งยาไว้ที่สองร้อยห้าสิบนะฮะ โอเคครับแบบนี้เลยนะฮะเดี๋ยวผมก็จะเสียบไว้ เสียบไว้นะครับ เพื่อนบอกไม่เห็นแน่นอนอย่างนี้โอเคครับ งั้นผมตั้งไว้ เพื่อนดูแล้วถ้าเพื่อนๆมองไม่เห็นแน่นอนนะครับ แบบนี้นะฮะเสียบไว้ตั้งไว้ ทำไมมันยังมีไฟค้างอยู่นะฮะมันมีไฟค้างอยู่นะ อ่าตอนนี้มันจุแล้ว C ตัวเนี้ยมันบางที ค่าต้องดีหน่อยนะดีถ้าตัวเนี้ยเสียปุ๊บเนี่ยไฟมันจะค้างนะครับ เดี๋ยวผมกดเทสดูนะฮะตั้งไว้ที่ร้อยสิบอยู่นะฮะ ปรากฏว่าสองร้อยสิบนะฮะดูเข็มพวกนี้นะฮะดูข้างล่างนะฮะห้าสิบโวลต์ร้อยโวลต์ร้อยห้าสิบสองร้อยยี่สิบสองร้อยห้าสิบนะฮะ อ่านี่จะมีไฟค้างอยู่นะครับปึ๊บไฟร้อยประมาณร้อยสิบโวลต์นะฮะ ร้อยสิบ ร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบห้า ประมาณร้อยยี่สิบห้าโวลต์นะฮะร้อยยี่สิบห้าโวลต์สองแล้วก็สองร้อยยี่สิบของเขาเนี่ยก็คือ ร้อยห้าสิบ ร้อยเจ็ดสิบห้าโวลต์นะครับ ใช้ร้อย ร้อยยี่สิบห้ากับร้อยเจ็ดสิบห้าโวลต์นะครับ ห่างกันนิดหน่อยก็ ถ้าอย่างเงี้ย เราก็ดูว่าเอ้ยไฟมันเยอะเพื่อนบอกว่ามันลงน้ำได้หรือเปล่าลงน้ำแล้วเสียงจะเปลี่ยนหรือเปล่านะครับก็ เดี๋ยวไปทดลองลงน้ำกันครับ ไป
โอเค
ก็ตอนนี้ผมเอามาเทสนะฮะ ก็สายอันนี้หัวสายอยู่ในอยู่ข้างบนนะฮะ ยังอยู่นะฮะ ง่ามผมหายไปแล้วนะฮะเลยไม่มีทดลองแล้วก็ใช้สาย จุ่มลงไปในน้ำอย่างนี้เลย นะครับ ถ้ามีง่ามน่าจะพอลงได้ก็ โอเคฟังฟังจากเสียงเสียงจะเปลี่ยนนิดหน่อยนะครับ โอเคครับก็ลงน้ำได้เดี๋ยวก็ ประกอบใส่ฟงใส่ฝาให้เสร็จนะฮะ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวไปประกอบกันนะครับ โอเคครับก็ถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วก็มาประกอบใส่ฝานะครับ ก็เดี๋ยวมาฝาขึ้นมานะครับประกอบปิดใส่ให้หมดก่อนนะครับก็โอเคครับ ตอนนี้ก็ประกอบเสร็จแล้ววงจรที่ผมใช้ก็จะเป็นวงจรแบบนี้นะครับ แบบนี้เลยแบบทั่วไปนะครับตรงนี้เป็น R ร้อยสิบโอห์มส่วนสวิตช์จะทำตัดสายครึ่งหนึ่งทำเป็นสวิตช์ก็ได้อันนี้เป็น ผมไม่ได้ต่อสายสวิตช์ไว้นะครับเขียนไม่ได้เขียนไว้นะครับ แต่นี้มีนะฮะอันนี้คือสายสวิตช์นะครับอันนี้สายไฟเข้านะครับ โอเคครับรูปร่างก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นะครับ อันนี้ขา E C B E C B นะฮะก็ ขา E ไปขา E ทางไลเตอร์แปดหนึ่งเจ็ดเนี่ยวิ่งเข้าหาขา C นะฮะ ขา B ของ เจ็ดหนึ่งแปดเนี่ย วิ่งเข้าหา C ขา C นะมันจะสลับกันแบบนี้นะครับส่วนนี้ก็เป็นไดโอดนะ อ่าถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับวิดีโอนี้เพื่อนๆก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับส่วนวิดีโอนี้เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปและเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับส่วนวิดีโอนี้ก็สวัสดีครับ